เฮ้ยยูวาซาบิกายไงกระผม Master Clear Game Kieoto นะฮะ อ่า วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมที่ห่างหายกันไปนานมาก มันก็คือ Seven Nights at Buddy part ที่สี่นะฮะ อืม เข้าสู่ part ที่สี่เลย เอ้ย หรือ part สามวะ เอ้ย เดี๋ยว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  part ที่เท่าไหร่วะลืมละ part สี่มั้ง ถ้าพูดชื่อ part ผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ อ่ะ อย่าบ่นมากแล้วก็ไปเล่นกันเลยดีกว่านะ โอเคนะ เราก็มาอยู่ในคืนที่สาม เหมือนเดิม ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนไปสถานที่ พี่ดียังอยู่ไหน พี่ดี พี เอส เค อย่ามาแล้วกัน ให้ผมไปได้สะดวกเถอะ ผมก็ยังงงๆอยู่นะ ว่าทำไม อ่า พอปิดประตูไม้แล้วแบตมันถึงรถ เอาจริงๆ มันเป็นประตูไม้แท้ๆ แต่พอปิดแล้วแบตรถ อย่างเปิดกล้อง อ่า แล้วดูเนี่ย แบตรถนี่ผมไม่ว่าเลยปิดประตูไม้แล้วแบตรถ เนี่ยผมงงตรงเนี้ย คนสร้างมันคิดได้ไงวะ โอเคพี่ โอ้โห พี่เยสเคเรามาแล้ว โอ้โห พี่ดี อย่ามานะ โอ้โห เมื่อกี้นี้ยังอยู่ไกลอยู่เลยเนี่ย เอา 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 พี่ดีหาย พี่ดีหาย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ กูไปดูผิดห้องนี่เอง อือพี่ดีเราเริ่มล็อกแล้ว พี่เยสเคเรายังล็อกแล้ว สงสัยพ่อเขานี่เป็นชาวล็อกแน่นอน ปิดแม่ง โอเค พี่ดี โอ้ ผมนี่ปิดเลย พี่เคอย่ามานะ พี่เค พี่เยสเค ปิดเลย ผมนี่ปิดประตูเลย โอเคนะฮะ เราก็นั่งชิวๆ จิบน้ำชา มันไม่มีน้ำชานี่หว่า อืม ชีวิต เค พี เอส เค พี ดี ล็อกอีกแล้ว การเล่นเกมนี้เราต้องใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นเข้าไว้ เอากำกำกำอืมใจเย็น ใจเย็น พี เอส เค แม่งโคตรล็อกอ่ะ พ่อเป็นชาวล็อกแน่นอน เปิดฝั่งนี้ไว้ โอเค ตีสองแล้ว ครั้งนี้ปิดไว้อยู่ โอเค เราก็ชิวๆนะฮะ พี เอส เค เมื่อกี้นี้ วาร์ปเหรอ เปิดวาร์ปใช่ไหมอ่า รู้นะเนี่ย เปิดวาร์ป เปิดวาร์ป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปเรียกเทพทูมาเคลียร์เลย อย่างงนะว่าเทพทูคือใคร ล็อกอีกแล้ว ล็อกอีกแล้ว อือหือ มาทั้งสองด้าน มาทั้งสองด้านเราก็ไม่หวั่น ล็อกอีกแล้ว มาไงกูก็ไม่หวั่นเลยทีเนี้ย <gasps> ผมไม่เคยกลัว แค่ตัวสั่น เขาบอกช่วงนี้ร้อนๆ ต้องมาเล่นเกมผี เขาถึงจะหายร้อนฮะ เวลาอากาศร้อนๆนี่ต้องเล่นเกมผีถึงจะหายร้อนฮะ คำพูดนี้เอามาเอามาจากบุรุษที่ชื่อว่าไอโตะนะฮะ ซึ่งเขาก็เอาต่อมาจากใครไม่รู้ เอาล็อกล็อกล็อก พี เอส เค ใจเย็นใจเย็น อืม อยากจะเปิดเพลงร้องให้เขาฟังจริงๆ เปิดไม่ได้ โอ้โห ให้ให้กันรู้ได้ไปสะดวกเหรอพี่ โอเคไปแล้ว พี เอส เค ไปให้ไกลส้นเตียนผมเลยนะ เร็วสิ เร็ว โอเค ตีห้าแล้ว บัตรที่เพิ่งหมดนะ เอ่อ ลุ้นชิบหาย ฮัลโหล โอ้ แม่งมาพอดีเลย เฮ้ย หาวชิบหาย แบตหมดแล้ว เอาชิบหายเร็วๆ แล้ว หกโมงเร็ว เร็ว please no เร็ว แม่งเอ้ย ชิบหามแล้วไง แม่งดักสองทางเลย เอาแล้วเร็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 วโอ้แม่ คุณพระแม่ช่วยกระผมด้วย อ้าว โอ้ย ไอ้ห่า ผมไม่เคยกลัว แค่กลัวตุ๊กตา ผมไม่เคยกลัว แม่ สำหรับ Seven Nights at Buddy's part ที่สี่หรือสามหรือ เท่าไหร่ก็ช่าง อ่า ก็ ไม่ผ่านฮะ แล้ว สำหรับคนที่ เพิ่งมาดูคลิปผมเป็นครั้งแรกก็กด Subscribe และกดไลค์ด้วยนะฮะสำหรับคนที่มาดูนานแล้วก็กดไลค์ด้วยแล้วกันนะฮะ อ่า ก็สรุปว่าอย่าลืมกดไลค์ and Subscribe นั่นแหละ เออ อ่าสำหรับ part นี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะ อ่า see you again say goodbye ไปละ บ๊ายบาย บอกไม่เคยกลัว กรี๊ดสะดังเลยตู